ไปไหนกันเอย
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ โรบินสันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ รายการไปไหนกันเอ่ยกับน้องเอิงเอยนะครับ วันนี้เราพาน้องเอยมาที่ Play Land Kid นะครับ ศูนย์พร้อมเรียนรู้ฝึกสมาธิกับกิจกรรมเพิ่มทักษะ กับน้องเอิงเอยนะครับ วันนี้ พาน้องเอยมาฝึกทักษะฝึกสมาธิในการ ใช้เครื่องเล่นนะครับของบ้านบอลนะครับ อยู่ที่โรบินสันนะครับชั้นสอง น้องเอ๋ยสนุกมากเลยนะครับ ดูจากสีหน้าแล้วนะครับเนี่ย ไปดูบรรยากาศ ภายใน Play Land Kid ได้เลยนะครับ
เอาใหม่ลูกไม่เป็นไรค่ะ นี่นี่แม่เอาให้นะ
เป็นไงบ้างครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับรายการ ไปไหนกันเอ่ยกับน้องเอ๋ยนะครับ ฝากทุกคนกด subscribe หรือกดติดตามตามด้วยกดกระดิ่งแล้วเลือกแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อทุกคนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Oeng-oei family ขอบคุณครับ